สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีคนเบิ่งสู่หม่องสู่บ่อนครับ มาเด้อครับ มากินข้าวนำกันครับมื้อนี้ ทักทายครับ ยามเพลๆครับ เพลวันเสาร์ครับมื้อนี้ ได้หยังน้อกินข้าวครับ มาเด้อ มากินข้าวนำกันครับมื้อนี้ เอา ได้ปิ้งปลาข่อใหญ่ครับมื้อนี้ ไม้ละห้าสิบบาทครับ ปิ้งปลาข่อใหญ่หากินยากเด้อครับ ทางกรุงเทพฯครับ บ่ค่อยมีครับ มากินข้าวนำกันครับ แซ่บๆ แล้วก็มีทีเด็ดครับพี่น้อง นี่ครับทีเด็ดครับ ก้อยงัวครับ ก้อยงัวครับ แซ่บๆครับพี่น้อง มาเด้อครับ มากินข้าวนำกันครับ ก้อยงัวกับปิ้งปลาข่อครับมื้อนี้ แซ่บๆครับ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวมากินนำกันนะครับเด้อ รอบเพลครับ รอบเพล ข้าวเช้า ข้าวเพล ข้าวเที่ยงครับ รวบใส่เวลาเดียวกันแซ่บๆครับพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้แดดแอมแซมครับพี่น้อง ฮ้อนหลาย มาๆครับ ขอบคุณพี่น้องสู่หม่องสู่บ่อนครับ มากินข้าวนำกันครับ แซ่บๆครับมื้อนี้